เปิดภาพปาร์ตี้สละโสดคิมเบอร์ลี่ใส่ชุดนี้หมากเห็นมีอึ้งปาร์ตี้สละโสดใส่ชุดนี้หมากเห็นมีอึ้งนับถอยหลังเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์อีกเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ที่จะควงแฟนหนุ่มหมากปริญเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 14 กันยายนนี้ที่ประเทศอิตาลีก็ได้เผยโมเมนต์แห่งความประทับใจเมื่อแก๊งเพื่อนสาวนำทีมโดยยายาอุรัสยา มากกี้ราศี โบเบญจวรรณและเพื่อนนอกวงการที่รวมแล้วทั้งสิ้น 10 คนด้วยกันได้จัดงานปาร์ตี้สละโสดให้แบบสุดปังงานนี้คิมเบอร์รี่ได้เขียนข้อความไว้อีกด้วยว่าเจ้าสาวทุ่มสุดตัวฉันรักพวกคุณมากเรียกได้ว่าเป็นงานปาร์ตี้สละโสดอีกหนึ่งงานที่รวบรวมคนสวยมาไว้ในนี้อีกทั้งว่าที่เจ้าสาวยังออร่าเปล่งประกายสวยโดดเด่นมาแต่ไกลมากเลยจริงๆค่ะ